ใครหน้าสองข้างไม่เท่ากันบ้างค่ะวันนี้มาแก้กันค่ะก่อนอื่นไปลงเซรั่มก่อนหรือลงน้ำมันก่อนนะคะแล้วก็มากดจุด7จุดเหมือนเดิมค่ะกดบริเวณหัวตาหางตา ปีกจมูกมุมปากทั้งสองข้างแล้วก็ลงมาที่คางแล้วก็ไปบนริมฝีปากแล้วก็ไปกระพุ้งแก้ม คือไอตัวแนะนำเลยนะคะตัวกัวซาไม้เนี่ยใครไม่เคยใช้ต้องลองนะคะเพราะว่าเวลาเรากดจุดกับไม้กัวซาเนี่ย มันจะรู้สึกได้เลยว่ามันลงลึกไปถึงจุดที่เรากดเลยนะเวลาเรายกขึ้นนะเราจะรู้สึกเลยว่ามันสว่างเลยอ่ะมันเหมือนกับวาวออกมาเลยนะคะ แล้วก็กัวซาไม้ในตัวนี้มันจะทำจากไม้แดงเวลาเราใช้กับสกินแคร์เนี่ยมันจะมีกลิ่นของไม้หอมอ่อนๆอ่อนๆโชยเข้ามาในจมูกรู้สึกฟินมากเลยนะ แล้วตัวไม้เนี่ยมันจับถนัดมือเพราะมันแผ่นใหญ่นะแล้วมันทำพร้อมกันสองอันแบบเนี้ยมันจะรู้สึกสบายหน้าแล้วเราจะเห็นชัดเจนของหน้าเลยแล้วมันไม่เสียเวลาด้วยทำสองอันมันจับได้ดีมากเนี่ยอย่างเงี้ยเราจะคลายเส้นได้และไอตัวกัวซาไม้เนี่ยมันทำได้หลายอย่างมาก เนี่ยวันนี้จะนวดศีรษะให้ดูด้วยนะ คือมันสามารถ กด ละอะไรอะเขาเรียกว่าล้างพิษได้คือตัวโกซาไม้เนี่ยจะเห็นชัดเลยเนี่ยอันนี้ในคลิปเนี่ยมันมองไม่เห็นนะแต่ถ้าจริงๆจะเห็นว่ามันจะมีรอยแดงนะแต่รอยแดงเนี่ยมันจะเกิดแป๊บเดียวหลังจากที่เรากัวซาเสร็จมันก็จะค่อยๆหายไปไม่ต้องกลัวนะคะแล้วการกัวซาเนี่ยอย่าไปลงน้ำหนักมือมากเราต้องรู้ว่าเราควรลงน้ำหนักเท่าไหร่ที่เรารับได้นะแต่ถ้าเบาไปเราก็ไม่เห็นผลอีกค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้เองว่าจังหวะของน้ำหนักที่เราจะลงประมาณไหนนะ ทีนี้ เนี่ยเวลาเรานวดตรงบริเวณต้นคอแบบเดนน้ำเหลืองหรืออะไรเงี้ยมันจะรู้สึกแบบเห็น รู้สึกแบบมันดังคลืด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 อ่ะแล้วพอเราทำเสร็จมันจะรู้สึกแบบว้าวมากอะไรอย่างเงี้ยเลยใช้กัวซาไม้แนะนำเลยนะสนใจกัวซาไม้ จิ้มในตะกร้าได้เลยนะ ส่วนสกินแคร์นะอยากแนะนำนะเมญ่าแมงโก้เนี่ยจะเห็นผลเร็วมากเลยในเรื่องของการยกกระชับเวลาเรากัวซาเสร็จอะ เสร็จใหม่ๆอย่างเงี้ยถ้าเราพอกัวซาเสร็จใช่ไหมเราล้างหน้าให้สะอาดแล้วเราไปลงสกินแคร์ให้เต็มที่นะพอตื่นเช้ามาเนี่ยหน้าเด้งแบบสวยเลยนะ เห็นชัดเจนเลยอะใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะแล้วเดี๋ยวจะมาตอบให้ ชอบถามว่าการกัวซาแล้วจะเห็นผลเมื่อไหร่สำหรับส่วนตัวนะเห็นผลเลยหลังที่เราทำเสร็จเนาะ แล้วก็เนี่ยอายุก็ปาเข้าไปกิโลเมตรที่5แต่มีคนทักว่าหน้าเด็กมากเลยนะ